วันนี้อยู่กับความคิดเห็นชาวกัมพูชาครับที่เขาก็แสดงความเห็นถึงสิ่งที่จะต้องปรับมากๆเลยเมื่อมาขับรถบนถนนในประเทศไทย เมื่อมีโอกาสขับขี่บนถนนในประเทศไทย เพราะถนนนั้นใหญ่ต่างกันคนละโลก มีในความเห็นหนึ่งครับชาวกัมพูชาเขาให้ความเห็นไว้ว่าบางคนนะครับเขาจะมีปัญหาเรื่องของการกลัวความเร็วโดยในความเห็นนี้ครับบอกว่าถนนเมืองไทยโดยเฉพาะสายหลักอย่างถนนมิตรภาพหรือถนนสายเอเชีย มักจะมีรถบรรทุกรถเก๋งเอาแค่เห็นรถบรรทุกก็ยังรู้สึกว่ารถบรรทุกวิ่งด้วยความเร็วที่สูงมากๆไหนจะมีรถตู้ทึบที่ก็วิ่งด้วยความเร็วสูงด้วยเช่นกัน นี่อาจจะเป็นโลกตรงกันข้ามในกัมพูชาขับช้าๆจะปลอดภัย แต่ในไทยบนถนนสายหลักการที่ขับช้าเกินไปอาจจะเป็นอันตรายซะมากกว่า เหมือนกับว่าผมจะต้องเร่งให้ทันกับคนไทยให้ได้จากความเคยชินที่จะใช้ความเร็วลดน้อยลงมากกว่านี้ แต่พอไปอยู่ที่ถนนสายหลักในเมืองไทยต้องเร่งให้ทันการขับขี่ในประเทศไทย บางทีมันไม่เคยชินกับจังหวะรวมไปถึงพื้นที่ถนนที่กว้างขวาง ซึ่งบางทีถ้าคุณกำลังขับอยู่ในเลนกลาง คุณจะพบว่ามีรถที่คู่ขนานคุณไปตั้งแต่ทางด้านซ้ายและก็ด้านขวา คือช่องจราจรมันเยอะมากๆ ในขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่า แต่ผมกลับคิดว่าการขับขี่ในเมืองไทยไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะ ถ้าขับให้เป็นว่าแต่คุณขับรถเป็นสำคัญคือขับให้ปลอดภัย สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าต้องปรับเพิ่มเติมมีเพียงเรื่องเล็กน้อยก็คือต้องเรียนรู้ เรื่องของการขับรถในแบบของคนไทยให้มากขึ้น บางครั้งก็ต้องเปิดไฟสูงให้ทาง หรือไม่ก็บางครั้งเปิดไฟกระพริบเตือนให้รีบหลีกอะไรแบบนี้นั่นอาจจะเป็นสิ่งที่จะต้องให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้นไม่ใช่ว่าเขาเปิดไฟให้หลีกแล้วคุณก็ขับอยู่อย่างนั้นอยู่เหมือนเดิม ผมเข้าใจวัฒนธรรมถนนที่มากขึ้น ผมแค่คิดว่าถ้าขับได้เนี่ยก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ แต่ว่าวัฒนธรรมของถนนนี่แหละที่แตกต่าง สุดท้ายผมว่าถนนไทยไม่ได้ยากหรอกนะ หากเราขับด้วยมุมมองที่พร้อมเปิดใจเรียนรู้ด้วยเอาพื้นฐานเดิมที่เคยขับในกัมพูชาก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร ความเห็นถัดมาครับชาวกัมพูชาอีกคนเขาก็บอกว่า ความรู้สึกแรกเลยคือหลายๆคนขับครั้งแรกจะมีความเกรงแน่นอน ประเด็นก็คือเป็นเรื่องของการขับชิดซ้ายขับชิดขวาที่แตกต่างกัน ผมต้องจับพวงมาลัยให้มั่นต้องมองกระจกบ่อยขึ้น และต้องหัดตีความสัญญาณไฟและก็พวกป้ายจราจรใหม่หมดเลย รวมถึงต้องฝึกขับชิดซ้ายนี่แหละคือประเด็น มันเป็นสิ่งที่แตกต่างจากที่คนกัมพูชาส่วนใหญ่เคยชินขับในกัมพูชามาทั้งชีวิตไม่เคยชินแน่นอน ความรู้สึกสับสนระหว่างการเลี้ยวการเปลี่ยนเลนก็ด้วยเช่นกัน การเข้าทางแยก มันเกิดขึ้นทุกครั้งที่ผมหันพวงมาลัยในช่วงแรกๆเลย จนถึงขั้นที่ว่าไปที่เมืองไทยทีไรในช่วงแรกๆนะผมขอนั่งรถตู้ไปดีกว่า ความเห็นถัดมาจากนั้นครับเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า ผมอยู่ที่เสียมเรียบโตมากับถนนที่สวนกันก็หลบทางเข้าข้างทางให้กันโตมากับการขับมอเตอร์ไซค์ผ่านถนนดินแดงในช่วงฤดูร้อน หรือว่าถนนโคลนในช่วงฤดูฝน แต่ผมเคยไปที่ประเทศไทยไปทำงานเคยขับเต็มที่ก็มอเตอร์ไซค์แหละบอกตามตรงว่าขับมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกในประเทศไทยอยู่ในถนนที่เป็นเส้นทางใหญ่โตรถวิ่งเร็วมากมายมันเหมือนหลุดเข้าไปโลกหนึ่งจริงๆ คือจะเป็นโลกที่ถนนกว้างใหญ่เรากลายเป็นคนตัวเล็กๆไปเลยมันไม่ใช่ถนนสองเลนที่แบบว่ามอเตอร์ไซค์ก็ยังพอมีบทบาทอยู่บ้างบนตัวของถนน แต่พอไปอยู่ถนนที่มันเป็น8เลนอย่างเงี้ย เหมือนกับว่าเราตัวเล็กมากเลยเมื่อเทียบกับขนาดของถนน บางทีมีรถ10ล้อก็วิ่งขนาบข้างกับมอไซค์แหละคืออยู่เลนใกล้ๆกันเลยดีแล้วที่ไม่เฉี่ยวกัน สำหรับผมค่อนข้างจะกลัวนะกับรถบรรทุกที่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดแล้วก็วิ่งกันเร็วมากๆแล้วไหล่ทางที่มอเตอร์ไซค์ขับกันอยู่นี่ก็อยู่ใกล้รถบรรทุกซะด้วยสิ โดยความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับเขาก็มองในอีกมุมนะครับโดยก็บอกว่า ถนนประเทศไทยโดยเฉพาะถนนที่มีช่องจราจรเยอะๆดูเหมือนว่าจะไม่ได้ออกแบบมาเอื้อสำหรับมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่นะในเขตเมืองอาจจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ถนนที่รถยนต์มากมายเต็มไปหมดบนถนนสายหลักที่รถบรรทุกก็วิ่งเร็วเห็นได้ชัดว่าถนนไทยรถใหญ่เนี่ยค่อนข้างมีบทบาทมากกว่ารถเล็กเรียกได้ว่าก็แทบจะต้องจะตกไหล่ทางกันอยู่แล้วคุณพูดถูกเลยว่ารถเล็กๆมอเตอร์ไซค์นี่แทบจะไม่มีตัวตนเลยบนถนนใหญ่อาจจะเป็นเพียงแค่รถที่ขับควบคู่กันไปเท่านั้นบางทีคนขับรถใหญ่พวกเขาไม่น่าจะสังเกตเห็นอะไรด้วยซ้ำหรือมั้ง โดยความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าก็เพราะถนนสายหลักของไทยไม่ได้สร้างมาไว้เพื่อแค่เดินทางระยะสั้นๆไงถ้าคุณไปขับมอเตอร์ไซค์ขับรถเล็กแบบนั้นแล้วก็กะเดินทางระยะยาวๆคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนตัวเล็กอยู่แล้ว เส้นทางที่ใหญ่โตยาวไกลแบบนั้นรองรับการทำความเร็วและก็จำนวนรถที่มีมากมายมหาศาล สำหรับผมคิดว่านั่นคือถนนที่พัฒนาแล้วอย่างแท้จริงนะถนนของไทยกลายเป็นระบบโลจิสติกหลักในระดับภูมิภาคเลยคือไม่ใช่แค่ระดับหมู่บ้าน แต่เราอาจจะเคยชินกับถนนในระดับหมู่บ้านหรือไงก็เมืองเล็กๆเชื่อมเมืองกัน อันนี้นะมันเรียกว่าเป็นการคมนาคมเชิงพาณิชย์แบบเต็มประสิทธิภาพเลยเดียวถ้าคุณเห็นรถบรรทุกที่ใหญ่โตขับกันอย่างรวดเร็วใช่เป็นแบบนั้นในจะรถยนต์มากมายก็เอื้อให้กับเรื่องของการท่องเที่ยวการขนส่งแบบไร้รอยต่อ สิ่งที่ผมคิดว่ายิ่งใหญ่กว่าถนนก็คือจังหวะการขับรถที่รู้สึกว่าต่างไปจากกัมพูชา ผมเคยชินกับการขับรถตั้งแต่ 40-50 กิโลเมตรนั่นคือชิวๆขับอย่างนั้นเป็นชั่วโมงสบายๆในบ้านเกิดกลายเป็นว่าถ้าจะขับเส้นทางเดินทางข้ามเมือง คือต้องเร่งขึ้นไปสัก 90-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยบนถนนสายหลักของไทยถ้าขับช้าเกินไป ผมก็มองว่ามันเป็นอุปสรรคหรือไม่ก็ขวางทางคนอื่นๆ หรือถ้าขับเร็วเกินไปไม่รู้จังหวะนั้นก็เสี่ยงอีกนะก็ต้องพูดทั้งสองมุมด้วยขับเร็วเกินไปไม่ชินมือแบบที่คนไทยขับก็เป็นอันตรายได้ด้วยเช่นกันมันควรจะมีความพอดี ขณะที่อีกคนนะครับรู้สึกว่าเรื่องที่เขาบอกว่าปรับตัวกันหลายๆคนคอมเมนต์ซ้ำกันนะครับก็เป็นเรื่องของการขับรถชิดซ้ายนะครับ เขาบอกว่าที่มันเหนือไปมากกว่านั้นยิ่งไปกว่านั้นก็คือการขับรถชิดซ้ายตามระบบของไทย ซึ่งตรงข้ามกับกัมพูชาที่ขับชิดขวากลายเป็นด่านแรกที่สร้างความสับสนให้เกิดขึ้นในหัวของใครหลายๆคนทั้งการเลี้ยวการเปลี่ยนเลนการแซงคือต้องคิดกลับด้านกลับกันไปหมดเลยต้องระวังการเบรกกระทันหันจากรถข้างหน้าหรือแม้กระทั่งต้องอ่านป้ายบอกทางที่บางครั้งก็มีภาษาอังกฤษก็คือต้องชำเลืองหรือไม่ก็ชะลอดูกันสักพักหนึ่งเลยเพื่ออ่านให้ชัวร์ บางครั้งก็เป็นภาษาไทยล้วนก็มี ความรู้สึกมันคล้ายๆเหมือนเป็นเด็กประถมที่อาจจะมีพื้นฐานมาบ้างแต่ก็ต้องเรียนเพิ่มเติมแบบเร่งรัด ความใหญ่ของถนนความเร็วของการขับและระบบที่ซับซ้อนมากกว่า ทำให้ผมก็รู้สึกนะว่าการขับขี่ในไทยมันไม่ใช่แค่เรื่องของพวงมาลัยแต่มันคือวัฒนธรรมบนท้องถนนที่ต้องใช้เวลาเรียนรู้ไปสักหน่อย ขับขี่อยู่ในกัมพูชาขับรถจนเป็นเซียนแล้วเอามาใช้กับไทยไม่ได้ต้องปรับตัวอยู่ดี ถนนไทยไม่ได้ยิ่งใหญ่แค่ทางกายภาพ แต่มันเป็นเรื่องของการคิดออกแบบด้วยยิ่งถ้าคุณไปเจอถนนที่ซับซ้อนมากกว่านั้น ที่ไม่ใช่ต่างจังหวัดนี่ผมคิดว่ายิ่งเป็นอะไรที่ซับซ้อนไปกันใหญ่ บอกเลยว่าไม่ได้เหมือนถนนเลียบชายแดนหรืออยู่ใกล้ๆแถบชายแดนอย่างแน่นอนคือต่างจากพวกถนนเลี่ยงเมือง คือถ้าคุณเคยเข้าไปในกรุงเทพนั้นจะเป็นอีกแบบเลยทีเดียว โดยถัดมาจากนั้นครับมีความเห็นที่เริ่มพูดถึงการขับขี่ในโซนของกรุงเทพกันบ้างนะครับ โดยก็มีความเห็นหนึ่งครับเขาให้ความเห็นว่าพอเข้าไปกรุงเทพนั่นยิ่งสร้างความน่าทึ่งได้มากกว่านั้น อันที่ว่ามาก่อนหน้านั้นเป็นอะไรที่ชิวๆสบายๆพอที่จะปรับตัวได้อยู่บ้าง แต่ถ้าเข้าไปอยู่กลางกรุงเทพหรือแม้กระทั่งอยู่บนทางด่วน นั่นเรียกได้เลยว่าเป็นมหานครถนนใหญ่ที่แบบว่าเกินทุกความเข้าใจในแบบที่คุณเคยชิน ต่อให้คุณเคยขับขี่มาทั้งชีวิตก็ตาม ผมคิดว่าความตื่นเต้นมันก็สร้างความสั่นไหวให้เหมือนกันนะเมื่อไปขับบนทางด่วนประเทศไทยแล้วใช้ความเร็วสูงมากกว่าถนนสายหลักที่อยู่ตามต่างจังหวัดซะอีกอันนี้นะยิ่งทำให้หัวใจสั่นกันเลยทีเดียว โดยคนนี้นะครับก็เล่าประสบการณ์ในมุมมองของเขาครับเขาบอกว่าถนนในกรุงเทพ คือเหมือนเป็นเขาวงกตเลยที่เต็มไปด้วยป้ายบ้างปากทางทางด่วนทางเบี่ยงช่องทางด่วนพิเศษคือมันสารพัดเกินกว่าจะจำได้จนถึงทุกวันนี้ผมยังเรียกชื่อไม่ถูกเลยว่ามันควรจะเรียกว่าอะไรกันแน่กรุงพนมเปญขับรถถนนใหญ่ใหญ่สุดๆ4เลนก็เรียกว่าใหญ่แล้ว รถติดมีบ้างแต่ไม่ได้ซับซ้อนแต่กรุงเทพเรียกว่าซับซ้อน เส้นทางของเมืองของเรายังพอเดาได้แต่ในกรุงเทพมันมีความจำเป็นต้องเปิดแผนที่ผมไม่อยากจะนึกย้อนไปเลยเมื่อ20ปีที่แล้วสมัยยังไม่มี Google Map เนี่ยผู้คนทำยังไงกับกรุงเทพเนี่ยเอาตัวรอดยังไงมันต้องมีแผนที่มากางกันอย่างเป็นจริงเป็นจังอย่างแน่นอน เหมือนภาพในหนังในอดีตที่ตัวละครจะต้องโชว์แผนที่ใหญ่โตออกมาและกรุงเทพนั้นจะซับซ้อนได้มากกว่านั้น โชคดีที่สมัยนี้มีเทคโนโลยีที่ทำให้เอาตัวรอดได้อยู่บ้างคือถ้าไม่เป็นเช่นนั้นนี่หลงกันแน่นอนสำหรับเขาวงกตแห่งนี้ ความเห็นถัดมาที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าโอ้ยคุณเอาแค่การจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบางทีก็ต้องรู้ล่วงหน้าเลยว่าอันนี้อยู่เลนไหนเลนซ้ายหรือเปล่าเลนตรงเลนเบี่ยงคือมันสารพัดเลนยิ่งถ้าเป็นคนที่พยายามจะปรับตัวกับชิดซ้ายชิดขวาอยู่เนี่ย มาเจอกับ เลี้ยวซ้ายแบบเบี่ยงเลนเลนเบี่ยงเลนตรงอะไรยิ่งงงไปกันใหญ่ ต้องอยู่เลนไหนถึงจะเข้าเส้นทางถูกนั่นแหละคือปัญหาสำคัญ ต้องระวังรถเมล์ที่วิ่งสวนทางในเลนพิเศษต้องรู้ด้วยว่าทางด่วนมีจุดขึ้นลงตรงไหนต่างระดับถ้าพลาดอาจจะหลุดไปไกลถึงนนทบุรีโอ้โหจำชื่อเมืองได้ด้วย ความเห็นถัดมาจากนั้นครับเข้ามาตอบกลับก็พูดถึงจุดกลับรถนะครับที่เขาบอกว่าเคยเจอ จุดกลับรถบางแห่งต้องขับอีก2กิโลเมตรจุดเลี้ยวซ้ายบางจุดต้องจอดรอไฟเฉพาะทางนานเกินนาทีถนนบางสายมีช่องทางพิเศษสำหรับรถบางชนิดคุณก็ต้องลองสังเกตดูด้วยรวมไปถึงมีทางรถไฟตัดผ่านกลางถนนมีอุโมงค์ลอดแล้วก็สะพานข้ามซ้อนกันเป็นชั้นๆ ในสายตาของผมเมืองแห่งนั้นของไทยถนนใหญ่เท่าทะเลได้เลยไม่รู้ว่าเปรียบเทียบกับทะเลได้ไงเนี่ยหมายถึงอะไร แต่ระบบซับซ้อนราวกับเขาวงกตในฝันร้าย สิ่งที่ต้องปรับตัวไม่ใช่แค่เรื่องของทิศทางขับชิดซ้าย แต่คือการวางแผนเลย ต้องวางแผนทุกการเคลื่อนไหวบนท้องถนนโดยเฉพาะชั่วโมงเร่งด่วนรถเยอะ คุณจะมาชะงักชะเง้อแบบลีลา มันใช้ไม่ได้สำหรับเมืองแห่งนี้ทุกคนรีบหมดเลย เพราะว่าการพลาดเลนเพียงหนึ่งครั้ง อาจจะหมายถึงอาจจะต้องเสียเวลาสัก 30 นาทีเพื่อไปกลับรถ ถ้าชั่วโมงรถติดเร่งด่วน อาจจะเป็น1ชั่วโมงเพียงแค่คุณเข้าเลนผิด เพราะว่าบางทีการมองไม่เห็นป้ายทางด่วนอาจจะพาผมไปสู่ทางโทลเวย์ที่อาจจะไม่รู้จุดลง บางก็เข้ามาให้ความเห็นนะครับว่าขับรถในกรุงเทพได้ผมบอกได้เลยว่าเป็นสนามสอบที่คุณจะไปขับรถในประเทศไหนก็ได้บนโลกใบนี้ ในกัมพูชาไม่ใช่การขับรถที่ยากอะไรเลย ในกรุงเทพนั้นเรียกว่าเป็นสนามสอบอย่างแท้จริง ผมคุ้นเคยกับถนนเมืองไทยนะ แล้วก็คุ้นเคยกับถนนเรียบง่ายในบ้านเกิด ถนนกรุงเทพก็ต้องยกให้ว่าเป็นเหมือนสนามสอบที่เหมือนกับว่ารถทุกคันก็จะมีจังหวะเป็นของตัวเอง การขับขี่ความเร็วแบบของตัวเอง รวมไปถึงเลนเฉพาะกิจทางยกระดับ สัญญาณไฟหลายระดับที่คุณอาจจะไม่เคยพบมาก่อน ความใหญ่โตของถนนมันไม่ใช่แค่เรื่องนั้นนะจำนวนเลนยังพอปรับตัวได้บ้าง อาจจะอึ้งทึ่งสักหน่อยในช่วงแรกๆ แต่ผมคิดว่าสิ่งที่จะต้องอึ้งมากกว่านั้นก็คือ คุณอาจจะหลงอยู่ในระบบที่ใหญ่เกิน ในขณะเดียวกันผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าเหตุใดคนจำนวนมากต้องพึ่ง GPS แม้แต่คนไทยเอง จนถึงทุกวันนี้ถ้าคุณทราบไว้เรื่องหนึ่งนะคนไทยเองก็ยังต้องพึ่ง GPS อยู่เลย ต่อให้อยู่กรุงเทพมาหลายปี 5 ปี 10 ปี ถ้าไปเส้นทางใหม่ๆก็ยังต้องใช้ GPS เนี่ยคุณจะมาใช้ชีวิตแบบในกัมพูชาในพนมเปญแบบเดาทางได้หมดทั้งเมือง รู้ทางหมดแบบนั้นไม่ได้ เพราะแม้แต่คนไทยก็ยังต้องปรับตัวให้เข้ากับเมืองของพวกเขาที่มันไม่เคยหยุดโต โดยก็มีความเห็นเข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่ากรุงเทพเป็นแบบนั้นได้อยู่แล้ว เพราะว่าบางทีเอาแค่ว่าร้านรวงธุรกิจอะไรต่างๆ ยังเปลี่ยนแปลงทุกๆ ปีเลย อย่างเช่นถ้าคุณจำเส้นทางหนึ่งได้ แล้วก็จำได้ว่าตรงนี้มีร้านซักผ้านะ แต่ถ้าคุณผ่านมาในปีถัดไปร้านซักผ้านั้นอาจจะไม่อยู่แล้ว อาจจะเปลี่ยนกลายเป็นร้านสะดวกซื้อขึ้นมาเฉยหรือไม่ก็ร้านหมูกระทะ คือมันเป็นเมืองที่ไม่เคยหยุดโต แล้วก็โตอย่างต่อเนื่องอยู่แบบนั้นเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด จากเดิมที่คุณเคยจำทางได้ คุณอาจจะต้องปรับ มันไม่ใช่สถานที่ที่คุณจะจำได้ตลอดไปเพราะเปลี่ยนกันอยู่ตลอดเลย เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าตัวเมืองจะทำให้เราพบเจอกับสิ่งที่ไม่คุ้นเคยได้อยู่เรื่อยๆ ทีนี้พอจับประเด็นเรื่องของความหลงนะครับ ก็มีชาวกัมพูชาพูดถึงเรื่องอื่นๆนอกจากถนนด้วยนะ เดี๋ยวผมเพิ่มเรื่องของห้างด้วยนะครับ จะได้ไม่เบื่อนะเล่าแต่ถนนเนี่ยก็ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้ว คือก็มีอีกคนนะครับเขาเปิดประเด็นเรื่องหนึ่งมาว่า สิ่งที่หลงไม่น่าจะใช่แค่ถนนมีสิ่งที่มันหลงมากกว่านั้นก็คือขนาดของห้างแห่งหนึ่งนะครับเขาได้พูดถึงห้างแห่งหนึ่งที่อยู่ในกรุงเทพนะครับผมไม่ระบุชื่อแล้วกันแต่เป็นห้างที่ใหญ่และค่อนข้างสับสนในเส้นทางมากๆ โดยก็มีการเล่านะครับว่าตอนที่ผมข้ามพรมแดนแล้วก็เดินทางเข้ามายังกรุงเทพผมตัดสินใจเดินเข้าไปที่ห้างแห่งหนึ่งเป็นห้างชื่อดังของไทยเป็นครั้งแรกในชีวิต มันไม่ใช่ห้างธรรมดาเลยนะแต่มันคือโลกอีกใบที่อยู่ในนั้น ที่ไม่เคยเจอมาก่อน ขนาดที่ใหญ่จนเรียกได้ว่าหลงทางได้เลย หลังจากอยู่ไปสักพักผมก็ได้สำรวจกับห้างอื่นๆ สยามพารากอนเซ็นทรัลเวิลด์เมกาบางนา หรือไอคอนสยามรู้สึกว่าขนาดใหญ่โตแทบจะเทียบเท่ากับท่าอากาศยานได้เลยนะ ผมเคยชินกับห้างที่มี 2 ชั้น แต่กลายเป็นว่าต้องมาเผชิญกับห้างหลาย ๆ แห่งที่มี 7 ชั้น มีลิฟต์แก้ว มีทางเดินเชื่อมต่อห้างต่อห้าง ไหนจะเรื่องของทางเข้าที่เรียกได้ว่าเข้าได้หลายด้านเหมือนกับเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่เข้าไปในนั้นอีกทีเดินเข้าไป 5 นาทีก็เริ่มจะหลงแล้ว เดินไปอีก 10 นาทีก็เริ่มที่จะหิว แต่แผนที่ก็เต็มไปด้วยภาษาไทยภาษาอังกฤษ และชื่อแบรนด์ที่ผมไม่เคยจะออกเสียงถูก ผมเคยซื้อเสื้อยืดจากตลาดนัดในพนมเปญตัวละ2ดอลลาร์ แต่ที่นี่เสื้อยืดตัวหนึ่งขายกัน 2,000 บาท ทำไมไม่พูดบาททั้งคู่เลย2ดอลลาร์ก็ 60 บาท 70 บาทแล้วกัน คือเขามาเจอเสื้อนะครับเขาบอกว่าเจอเสื้อใน 2,000 บาท มันแทบจะเทียบเท่ากับค่าแรงของผมครึ่งเดือนแล้วในกัมพูชา ห้างในไทยนั้นเต็มไปด้วยแบรนด์หรูที่ผมเคยเห็นในโฆษณาจีนทำไมต้องโฆษณาจีนเนี่ย ซึ่งสำหรับผมแค่เดินผ่านก็รู้สึกว่า แต่งตัวไม่สมควรที่จะเข้าร้านของพวกเขาเลย วัฒนธรรมการใช้ชีวิตในห้างของคนไทยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่นะ ซึ่งหมายถึงความเป็นระเบียบที่มากกว่ากัมพูชาด้วย อย่างในตัวอย่างหนึ่งอย่างการต่อแถวเพื่อจ่ายเงิน คนไทยจะต่อแถวกันยาวเลยในบางร้านเพื่อจ่ายเงิน เป็นอะไรที่เหมือนกับน่าภูมิใจมากๆนะ พวกเขาต่อแถวอย่างเป็นระเบียบเพื่อไปเสียเงิน มีเครื่องสแกน QR code มีลิฟต์เฉพาะสำหรับผู้พิการ มีบันไดเลื่อนที่ไม่ยอมให้หยุดกลางทาง ผมต้องปรับตัวทั้งวินัยพฤติกรรม และก็การเคารพพื้นที่ส่วนรวมที่ต้องเน้นมากกว่าเดิม ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่สำคัญมากๆในสายตาคนไทย สุดท้ายต้องพูดถึงห้องน้ำสาธารณะที่สะอาดจนเกินงาม ผมต้องใช้คำนี้เลยว่ามันสะอาดจนเกินงามหนึ่งในสิ่งที่ช็อกก็คือเรื่องนี้สำหรับผมห้องน้ำในห้างของไทยสะอาดราวกับเข้าโรงแรม 5 ดาวอยู่ มีพนักงานทำความสะอาดอยู่เป็นประจำมีระบบฉีดอัตโนมัติด้วยในบางห้าง มีกระดาษทิชชู่ครบทุกห้องและบางแห่งมีเครื่องเป่ามือแบบไร้สัมผัส ผมมักจะนึกถึงห้องน้ำสาธารณะในบ้านเกิดของตัวเอง ตลาดบางแห่งอาจจะต้องยกชายผ้าให้พ้นพื้นเปียก การเข้าห้องน้ำในไทยจึงกลายเป็นประสบการณ์ระดับที่ค่อนข้างน่าทึ่ง แค่ชักโครกนั้นก็น่าจะมีราคาที่แพงมากๆ แทบจะซื้อมอเตอร์ไซค์ได้คันหนึ่งแล้วละมั้งนั่นสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ในตอนต่อไปครับตอนต่อเนื่องกัน มีคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาที่จะพูดถึงการเปรียบเทียบนายจ้างในไทยนะครับกับนายจ้างในเวียดนามการทำงานที่สุดต่าง มันต่างกันยังไง แล้วใครดีกว่านะครับมาติดตามกันต่อในคลิปถัดไปด้วยนะครับ ถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้ก็อย่าลืมแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ถ้ามีหัวข้อแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับ แล้วก็วันนี้ก็ขอฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยไว้ด้วยนะครับ แบบที่ผมใส่อยู่อุดหนุนแบรนด์ไทยสินค้าไทยดีกว่านะครับ ยิ่งช่วงนี้อเมริกาขึ้นภาษีนำเข้าแล้วก็สนับสนุนสินค้าไทยกันมากขึ้นดีกว่านะฮะ Made in Thailand ในใช้ได้นานอยู่แล้วนะครับ ก็ดูได้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ